โลกเปลี่ยนไปอย่างช้าๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมาสงครามเล็กๆเกิดขึ้นทั่วโลกแต่ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของหายนะครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ผู้นำประเทศต่างๆเริ่มเปลี่ยนไปท่าทีที่เคยสงบนิ่งและเจรจากันเพื่อสันติภาพกลับกลายเป็นการแสดงความโกรธเคืองใส่กันอย่างไร้เหตุผลคำสั่งแปลกๆเริ่มออกมาการเคลื่อนไหวของกองทัพและคำปราศัยที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังการทะเลาะกันเริ่มเกิดขึ้นเป็นวงกว้าง เรดดี้ชายหนุ่มผู้เฝ้าติดตามสถานการณ์โลกอย่างใกล้ชิดอดีตนายทหารที่ผันตัวมาเป็นนักกิจกรรมเพื่อสันติภาพเขาเคยเป็นทหารในสงครามกลางเมืองและได้เห็นความโหดร้ายของการต่อสู้ด้วยเหตุนี้เขาจึงสาบานว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อป้องกันไม่ให้โลกตกอยู่ในหายนะซ้ำสอง ในคืนหนึ่งเรดดี้นั่งดูข่าวสารต่างๆบนโทรทัศน์ขณะที่ทุกช่องกำลังถ่ายทอดภาพของผู้นำประเทศมหาอำนาจประกาศสงครามกันอย่างเต็มเสียงเขาสังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติการเคลื่อนไหวของพวกเขาดูเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองจังหวะการพูดการเคลื่อนไหวเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่ควบคุมพวกเขาอยู่ เรดดี้สืบสวนอย่างเงียบๆและค้นพบว่าเบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดของผู้นำโลกเป็นฝีมือของสิ่งมีชีวิตนอกโลกมนุษย์ต่างดาวกลุ่มหนึ่งใช้เทคโนโลยีการควบคุมจิตใจค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในระบบการเมืองของโลกทำให้ผู้นำแต่ละประเทศเข้าสู่สงครามกันเองโดยเป้าหมายหลักของพวกมันคือทำลายมนุษยชาติผ่านความขัดแย้งภายใน เรดดี้รู้ว่าไม่มีใครจะเชื่อเรื่องนี้ได้ง่ายๆเขาจึงเริ่มทำงานกับเพื่อนเก่าและพันธมิตรที่เขาสร้างขึ้นระหว่างการทำงานเพื่อสันติภาพในอดีตโดยพวกเขาตัดสินใจที่จะต่อสู้กลับแต่การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของปืนและระเบิดเท่านั้นแต่มันคือการต่อสู้เพื่อความร่วมมือและความสามัคคีของมนุษยชาติ เรดดี้เดินทางไปทั่วโลกเจรจากับผู้นำที่ยังไม่ถูกควบคุมพยายามสร้างแนวร่วมของประเทศที่ยังคงเหลือซึ่งไม่ถูกมนุษย์ต่างดาวเข้าควบคุมทว่าความไม่ไว้ใจกันและความแตกแยกที่ฝังลึกเป็นเวลานานทำให้การเจรจาเป็นเรื่องยากลำบากหลายประเทศยังคงมีแผลเก่าที่ไม่อาจลืมได้แต่เรดดี้ไม่ยอมแพ้เขาใช้คำพูดอันทรงพลังบอกเล่าถึงความสำคัญของการร่วมมือกันเพื่อเอาชนะศัตรูที่แท้จริง เราทั้งหมดอยู่ในเรือลำเดียวกัน หากเราปล่อยให้พวกมันควบคุมพวกเราต่อไป ไม่ว่าเราจะยิ่งใหญ่แค่ไหน สุดท้ายแล้วเราจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง คำพูดของเรดดี้ทำให้ผู้นำบางประเทศเริ่มเห็นความสำคัญของความร่วมมือพันธมิตรใหม่ก่อตัวขึ้นทีละน้อยสัญญาณของความหวังเริ่มมีขึ้นทว่าการรวมใจยังไม่เสร็จสิ้นจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์หนึ่งที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง มนุษย์ต่างดาวเผยโฉมออกมาอย่างชัดเจน พวกมันเริ่มโจมตีโลกอย่างเปิดเผยมากขึ้นพวกมันใช้อาวุธเทคโนโลยีที่มนุษย์ไม่อาจเทียบเคียงได้และทำให้โลกต้องเผชิญกับหายนะครั้งใหญ่ผู้คนต้องอพยพและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ในขณะที่โลกกำลังจะล่มสลายสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นผู้นำประเทศหลายคนที่เคยถูกควบคุมเริ่มกลับมาเป็นตัวของตัวเองเมื่อพวกเขาเห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นพวกเขาตัดสินใจที่จะหยุดสงครามระหว่างประเทศและหันมาร่วมมือกับเรดดี้ในที่สุด การร่วมมือกันของมนุษยชาติเกิดขึ้นอย่างเต็มรูปแบบกองทัพของทุกประเทศรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวสู้กับมนุษย์ต่างดาวอย่างไม่ลดละความร่วมมือในครั้งนี้เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ สงครามกับมนุษย์ต่างดาวกินเวลานานกว่าหลายเดือนกองทัพโลกต้องเสียสละอย่างมากและเรดดี้เองก็อยู่ในแนวหน้าสุดท้ายแล้วมนุษย์ต่างดาวถูกขับไล่และกำจัดไปแต่ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้มาง่ายๆมีหลายชีวิตที่ต้องสูญเสียรวมถึงเรดดี้เองที่เสียสละชีวิตของเขาเพื่อปลดปล่อยมนุษยชาติ แต่ก่อนที่เรดดี้จะจากไปเขาได้ทิ้งข้อความไว้ว่าการต่อสู้ของเราไม่ได้จบแค่การขับไล่ศัตรูภายนอกแต่การต่อสู้ที่ยากที่สุดคือการรักษาความสามัคคีของเราต่อไปอย่าปล่อยให้ความขัดแย้งกลับมาอีก เราสามารถทำสิ่งยิ่งใหญ่ได้เมื่อเราร่วมมือกัน เรื่องราวจบลงด้วยความหวังใหม่มนุษยชาติได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการร่วมมือกันแม้ว่าการสูญเสียจะมากมายแต่โลกก็รอดพ้นจากหายนะครั้งใหญ่ที่สุดเรดดี้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความสามัคคีและการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ และนี่คือจุดจบของมหาสงครามพิษต่างดาวที่สอนให้เราเห็นพลังของความสามัคคีในการเอาชนะทุกอุปสรรคหากคุณชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเรื่องเล่าในตำนานเพื่อรับชมเรื่องราวน่าติดตามและสร้างแรงบันดาลใจอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ